บนโลกใบนี้มีอาณาจักรบางแห่งที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เป็นตำนานเล่าขานชั่วนิรันดร์ แต่กลับถูกกาลเวลาลบหายไป จนเหลือเพียงชื่อลางเลือนในหน้ากระดาษ นี่คือปฐมบทของปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ศาสนา เรื่องราวของกบิลพัสดุ มหานครแห่งทองคำที่เคยรุ่งเรืองถึงขีดสุดเมื่อกว่า สองพันหกร้อย ปีก่อน นครศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกปกครองโดยราชวงศ์ศากยะ ผู้สืบเชื้อสายมาจากดวงอาทิตย์ และเป็นแผ่นดินเกิดของเจ้าชายสิทธัตถะ มหาบุรุษผู้เปลี่ยนแปลงหัวใจคนนับล้าน แต่ใครจะเชื่อว่า เมืองที่มีกำแพงสูงตระหง่าน ประตูเมืองแกะสลักวิจิตรการตา และสวนดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอมอบอวล ซึ่งเปรียบเสมือนกรงทองที่พระเจ้าสุทโธทนะทรงสร้างไว้เพื่อกักขังเจ้าชาย ไม่ให้พบเห็นความทุกข์ทรมานของโลกภายนอก จะอันตรธานหายไปจากแผนที่โลกอย่างสมบูรณ์ ราวกับไม่เคยมีอยู่จริง หลังการปรินิพพานของพระพุทธองค์ พายุแห่งสงครามและการล่มสลายได้ถาโถมเข้าใส่กบิลพัสดุอย่างบ้าคลั่ง เส้นทางน้ำที่เคยหล่อเลี้ยงเมืองได้เปลี่ยนทิศทาง ภัยแล้งคืบคลานเข้ากัดกิน และในท้ายที่สุด ผืนป่าทึบก็ได้ทำหน้าที่เป็นม่านมรณะ ปิดตายเมืองแห่งนี้จากสายตาชาวโลกนานนับพันปี ทิ้งให้นักแสวงบุญและนักประวัติศาสตร์ต้องงมเข็มในมหาสมุทรแห่งกาลเวลา จนเกิดคำถามที่สั่นคลอนรากฐานความเชื่อว่า กบิลพัสดุมีตัวตนอยู่จริง หรือเป็นเพียงนิทานปรัมปราที่แต่งขึ้นเพื่อเชิดชูศาสดา ความท้าทายนี้ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นอีกครั้งในยุคอาณานิคม ช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เมื่อเหล่ามหาอำนาจตะวันตกไม่ได้ล่าเพียงดินแดน แต่พวกเขากระหายที่จะล่าประวัติศาสตร์ การค้นหาเมืองที่สาบสูญจึงเริ่มต้นขึ้น โดยมีกุญแจปริศนาเพียงดอกเดียวในมือ นั่นคือ บันทึกการเดินทางของภิกษุชาวจีนผู้ศรัทธาแรงกล้าสองรูป ได้แก่ หลวงจีนฟาเหียนในศตวรรษที่ ห้า และพระถังซัมจั๋งในศตวรรษที่ เจ็ด บันทึกเหล่านี้เปรียบเสมือน จี พี เอส โบราณ ที่ระบุระยะทางและทิศทางอย่างละเอียดว่า ต้องเดินไปทางทิศตะวันออกกี่ลี้ หรือข้ามแม่น้ำกี่สาย จึงจะพบซากกำแพงเมือง แต่ปัญหาก็คือ ภูมิศาสตร์ของลุ่มน้ำโรหินีได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงตลอดพันปีที่ผ่านมา แม่น้ำที่เคยเป็นจุดสังเกตกลับเหียดแห้งหายไป ป่าที่เคยเป็นทางผ่านกลับกลายเป็นหมู่บ้าน เนินดินที่ดูเหมือนธรรมชาติสร้างขึ้น แท้จริงแล้วอาจเป็นยอดปราสาทที่ถูกฝังกลบอยู่ใต้เท้า นักสำรวจอย่างอเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม ต้องเผชิญกับเขาวงกตทางภูมิศาสตร์ ที่ทำให้เขาหลงทางอยู่ในอินเดียแรมปี การเดิมพันครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องทางวิชาการ แต่มันคือการแข่งขันเพื่อเกียรติยศระดับชาติ ใครจะเป็นผู้ไขปริศนากรงทองของพระพุทธเจ้าได้เป็นคนแรก ระหว่างทีมนักสำรวจที่ปักใจเชื่อในพื้นที่อินเดีย หรือฝ่ายที่มองลึกเข้าไปในป่าทึบของเนปาล สงครามการขุดค้นกำลังจะระเบิดขึ้น ธันวาคมปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก จุดเปลี่ยนสำคัญได้อุบัติขึ้นณหมู่บ้านเล็กๆ ที่ชื่อว่ารุมมินเด ในเขตประเทศเนปาล เมื่ออโลอิส ฟูเรอร์ นักโบราณคดีชาวเยอรมัน ได้เดินทางมาถึงดินแดนที่ดูเหมือนจะถูกโลกทอดทิ้ง ภาพที่ปรากฏตรงหน้าไม่ใช่ซากมหานครทองคำที่วาดฝันไว้ แต่เป็นเพียงเนินดินรกร้างที่รายล้อมด้วยหนองน้ำและฝูงยุงร้าย ไม่มีร่องรอยของกำแพงเมืองสูงตระหง่าน มีเพียงเสาหินทรายหักพังต้นหนึ่ง ที่ชาวบ้านในท้องถิ่นใช้เป็นที่ลับมีดและกราบไหว้บูชาตามความเชื่อดั้งเดิม โดยหารู้ไม่ว่าพวกเขากำลังสัมผัสกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มีค่าประมือไม่ได้ ท่ามกลางความสิ้นหวัง สายตาของฟือเรอร์กลับสะดุดเข้ากับรอยจารึกเลือนรางกึ่งกลางเสาต้นนั้น มันไม่ใช่อักษรที่คุ้นตา แต่เป็นอักษรพราหมีโบราณที่เกือบจะสาบสูญไปจากความทรงจำของมนุษยชาติ วินาทีที่เขาเริ่มคัดลอกและถอดรหัสข้อความ หัวใจของเขาก็เต้นรัวด้วยความตื่นเต้น เมื่อข้อความระบุชัดเจนว่า เทวานัมปิเยนะ ปิยทัสสินา ซึ่งหมายถึงโดยพระเจ้าแผ่นดินผู้เป็นที่รักของเหล่าเทพ นี่คือลายเซ็นของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกพุทธศาสนา พระเจ้าอโศกมหาราช แต่สิ่งที่สั่นสะเทือนวงการโบราณคดียิ่งกว่า คือประโยคทองคำที่ตามมา หิทะพุทธชาเต สักยะมุนีติ แปลความได้ว่า ณ ที่แห่งนี้ พระพุทธเจ้าศากยมุนีได้ประสูติ การค้นพบนี้เปรียบเสมือนแสงสว่างวาบที่ผ่าลงกลางความมืดมิด เป็นเครื่องยืนยันว่า ลุมพินีวัน สถานที่ประสูติไม่ใช่เพียงตำนาน แต่มันมีอยู่จริง และตั้งอยู่ตรงนี้ ใต้ผืนดินที่เรายืนอยู่ เสาหินต้นนี้ได้ทำหน้าที่ปักหมุดพิกัดที่แม่นยำที่สุดในโลกยุคโบราณ ยุติข้อถกเถียงที่ยาวนานนับศตวรรษลงอย่างราบคาบ อย่างไรก็ตาม คำตอบที่ได้มากลับนำมาซึ่งปริศนาใหม่ที่ดำมืดกว่าเดิม หากที่นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิต แล้วกบิลพัสเมืองที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงใช้ชีวิตอยู่นานถึง ยี่สิบเก้า ปีหายไปไหน ตามตรรกะแล้ว เมืองหลวงที่ยิ่งใหญ่ควรจะตั้งอยู่ไม่ไกลจากสวนลุมพินี แต่ทำไมรอบบริเวณนี้กลับไม่พบร่องรอยของกำแพงเมือง หรือพระราชวังที่พระถังซัมจั๋งเคยบันทึกถึงความอลังการไว้เลย หรือว่าสิ่งที่เราเพิ่งค้นพบเป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็งของความลับที่ซ่อนอยู่ลึกลงไปใต้ชั้นดิน การค้นพบจุดประสูติจึงไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือเสียงระฆังเริ่มยกที่แท้จริงของการตามล่าหานครที่หายสาบสูญ วินาทีที่เสาอโศกถูกปักหมุดลงบนแผนที่โลกอย่างชัดเจน ความกดดันมหาศาลได้เปลี่ยนทิศทางไปสู่ภารกิจถัดไปที่ท้าทายยิ่งกว่า นั่นคือการค้นหากบิลพัสนครหลวงที่หายสาบสูญ หากลุมพินีคือจุดเริ่มต้น กบิลพัสก็คือหัวใจ แต่หัวใจดวงนี้ซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่ ตามลายแทงในบันทึกของพระถังซัมจั๋งระบุว่าเมืองหลวงแห่งนี้ควรตั้งอยู่ห่างจากลุมพินีไปทางทิศตะวันตก เป็นระยะทางประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ไมล์ ทว่าในความเป็นจริง ตัวเลขเหล่านี้มาจากการคำนวณเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อน ในยุคสมัยที่ไร้ซึ่งถนนหนทางและเทคโนโลยีดาวเทียม สภาพภูมิประเทศจริง คือกำแพงธรรมชาติที่โหดร้าย เต็มไปด้วยป่าทึบ ดงหนาม และหนองน้ำที่เป็นรังของเสือโคร่งและไข้ป่ามาลาเรีย การค้นหาเมืองท่ามกลางความรกชัฏ จึงไม่ต่างจากการงมเข็มในมหาสมุทรสีเขียว ในขณะที่นักวิชาการจากมหาอำนาจกำลังถกเถียงกันอยู่บนหน้ากระดาษ ชายชาวอังกฤษนามว่าวิลเลียมแคลกสตันเปเป้ เจ้าของที่ดินในเขตปิปราหวา ทั้งตอนเหนือของอินเดีย กลับมองเห็นบางสิ่งที่คนอื่นมองข้าม สายตาของเขาจับจ้องไปยังเนินดินขนาดมหึมา ที่ชาวบ้านเรียกขานว่าโกฏหรือป้อมปราการเก่า รูปร่างของมันดูผิดแปลกไปจากเนินดินตามธรรมชาติ มันมีความสมมาตรและองอาจ ราวกับถูกรังสรรค์ขึ้นด้วยน้ำมือมนุษย์ เปเป้ตัดสินใจเดิมพันด้วยการจ้างคนงานขุดเจาะลงไปในใจกลางความลึกลับนั้น ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์และเสียงหัวเราะเยาะจากนักโบราณคดีบางกลุ่ม ที่มองว่าเขากำลังเสียเวลาขุดกองขยะประวัติศาสตร์ที่ไม่มีค่าอะไรเลย แต่เมื่อจอบเสียมกระแทกลึกลงไป ความจริงก็เริ่มปรากฏ ชั้นดินที่ถูกเปิดออกเผยให้เห็นอิฐโบราณขนาดใหญ่ เรียงรายซ้อนทับกันนับล้านก้อน เปเป้สังเกตเห็นความผิดปกติที่สำคัญยิ่ง อิฐเหล่านี้มีขนาดและรูปแบบเดียวกับที่พบในลุมพินีวัน และพวกมันถูกวางเรียงอย่างมีระเบียบแบบแผน มุ่งตรงสู่ศูนย์กลางของเนินดินอย่างมีนัยสำคัญ เขาจึงสั่งให้ขุดลึกลงไปอีก จนกระทั่งถึงความลึกระดับ สิบแปด ฟุต ในความมืดมิดใต้ฐานสถูปนั้น ทีมขุดค้นได้ปะทะเข้ากับวัตถุแข็งขนาดใหญ่ มันคือหีบหินทรายยักษ์น้ำหนักมหาศาลที่ถูกปิดตายไว้อย่างแน่นหนา วินาทีที่ปลายนิ้วสัมผัสกับความเย็นเยียบของหิน เปเป้รู้ทันทีว่าเขาไม่ได้มาผิดทาง นี่ไม่ใช่เนินดินธรรมดา แต่มันคือตู้เซฟนิรภัยที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเก็บรักษาความลับสุดยอดของตระกูลศากยะ ความลับที่ถูกฝังกลบมานานกว่า สองพัน ปี และกำลังรอคอยการเปิดเผย
มกราคม ปี หนึ่งพันแป ดร้อยเก้าสิบแปด ท่ามกลางหมอกหนาและอากาศที่หนาวเหน็บของรัฐอุตตรประเทศ วิลเลียมเปเป้ยืนจ้องมองลงไปในหลุมขุดค้นด้วยลมหายใจที่ติดขัด ที่ก้นหลุมนั้น หีบหินทรายขนาดมหึมา วางสงบนิ่ง รอคอยการปลดปล่อยพันธนาการแห่งกาลเวลา เมื่อฝาหินที่มีน้ำหนักมหาศาลถูกงัดเปิดออก กลิ่นอายของอดีตที่ถูกขังไว้กว่าสองศตวรรษก็พุ่งออกมาปะทะใบหน้า สิ่งที่ปรากฏแก่สายตา ไม่ใช่ทองคำแท่งหรือเพชรนิลจินดาที่ส่องประกายวาวับเหมือนสมบัติในสุสานฟาโรห์ แต่มันคือสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ในทางจิตวิญญาณ ภายในหีบนั้นบรรจุไว้ด้วยผ้าหอบหินสบู่แกะสลักอย่างประณีตหลายใบ รายล้อมด้วยดอกไม้ทองคำขนาดจิ๋ว อัญมณีล้ำค่า และเม็ดลูกปัดคริสตัลที่ถูกวางไว้อย่างตั้งใจ ราวกับเพิ่งถูกจัดวางเมื่อวานนี้ โดยพระหัตถ์ของเหล่ากษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ แต่สิ่งที่ทำให้การค้นพบนี้กลายเป็นระเบิดเวลาทางประวัติศาสตร์ คือรอยจารึกเลือนรางที่ปรากฏอยู่บนขอบของผ้าหอบใบหนึ่ง เปเป้รู้ดีว่าเขาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญภาษาโบราณ จึงรีบส่งรอยจารึกปริศนานี้ไปให้เหล่านักภาษาศาสตร์ระดับโลกถอดรหัส และเมื่อความหมายที่แท้จริงถูกเปิดเผย โลกทั้งใบก็ต้องสั่นสะเทือน ข้อความภาษาบาลีที่เขียนด้วยอักษรพราหมีรุ่นเก่าแก่ที่สุดระบุว่า อิยัมสลินนิทาเน ซึ่งแปลความได้ว่า ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแห่งพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐนี้ เป็นของเหล่าศากยราช ผู้เป็นพระญาติ พร้อมด้วยพี่น้อง ลูกหลานและภรรยา วินาทีนั้น โลกโบราณคดีหยุดนิ่ง นี่คือหลักฐานชิ้นแรกในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ที่เอ่ยพระนามของพระพุทธเจ้าควบคู่ไปกับตระกูลศากยะบนวัตถุโบราณที่จับต้องได้ มันคือเครื่องยืนยันที่ทรงพลังที่สุด ว่าพระพุทธองค์ไม่ใช่เพียงบุคคลในตำนานหรือปรัชญาที่แต่งขึ้น แต่ทรงมีตัวตนจริง เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของราชวงศ์ศากยะที่เคยปกครองดินแดนแถบนี้ การค้นพบที่ปิดประหวาจึงไม่ได้เป็นเพียงการขุดพบสมบัติ แต่มันคือการขุดพบรากเหง้าของศาสนาที่คนกว่าค่อนโลกศรัทธา ทว่าท่ามกลางเสียงเฉลิมฉลองว่า เจอแล้วกบิลพัสดุ์อยู่ที่นี่ ความจริงกลับไม่ได้ง่ายดายเช่นนั้น แม้จะมีพระบรมสารีริกธาตุเป็นเครื่องยืนยันว่าที่นี่คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลศากยะ แต่ทำไมนักสำรวจกลับไม่พบร่องรอยของความยิ่งใหญ่ทางโลก รอบๆสถูปแห่งนี้เต็มไปด้วยซากวัดและที่พักสงฆ์แต่กลับไร้เงาของพระราชวัง ไม่มีป้อมปราการ ไม่มีคูเมือง และไม่มีร่องรอยชีวิตของฆราวาส หากปิปราหวาคือเมืองหลวงจริง กษัตริย์และชาวเมืองนับแสนอาศัยอยู่ที่ไหน หรือว่าปิปราหวาจะเป็นเพียงสุสานหลวง และนครที่แท้จริงยังคงซ่อนตัวเงียบเชียบอยู่ที่ไหนสักแห่ง ห่างออกไปในความมืดมิดของพรมแดนที่มองไม่เห็น
ในขณะที่ปิปราหวากำลังเฉลิมฉลองชัยชนะจากการค้นพบพระบรมสารีริกธาตุ ห่างออกไปเพียง สิบห้า กิโลเมตร ข้ามเส้นพรมแดนสมมุติเข้าสู่ผืนดินของประเทศเนปาล ทีมนักโบราณคดีอีกกลุ่มหนึ่งได้สะดุดเข้ากับจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่หายไป ที่นี่คือ ติเลาราชกฎ สถานที่ที่ชาวบ้านในท้องถิ่นเล่าขานกันมารุ่นต่อรุ่นว่า เป็นวังเก่าของกษัตริย์ผู้ยอมสละราชสมบัติเพื่อออกบวช แต่สิ่งที่ปรากฏต่อสายตานักสำรวจที่นี่ กลับแตกต่างจากความเงียบสงบของปิปราหวาอย่างสิ้นเชิง เพราะสิ่งที่ผุดขึ้นมาจากกองดินไม่ใช่สถูปหรือวัด แต่เป็นความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรที่จับต้องได้ การขุดค้นที่ติเลาราชกฎได้เผยให้เห็นโครงสร้างของป้อมปราการขนาดมหึมา กำแพงเมืองก่อด้วยอิฐสีแดงหนาหลายเมตร ทอดตัวยาวโอบล้อมพื้นที่ มีคูน้ำลึกป้องกันการรุกรานจากศัตรู และที่น่าขนลุกไปกว่านั้นคือ การค้นพบซากประตูเมืองทางทิศตะวันออก ซึ่งตรงตามพุทธประวัติอย่างน่าอัศจรรย์ว่า เป็นจุดที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงม้ากันทกะ เสด็จหนีออกจากเมืองในยามเที่ยงคืนเพื่อออกบวช ติเลาราชกฎไม่ได้มีแค่กำแพง แต่มันมีลมหายใจของความเป็นเมือง นักโบราณคดีได้ค้นพบถนนปูด้วยอิฐที่กว้างขวางพอให้รถม้าศึกวิ่งสวนกันได้ มีระบบระบายน้ำที่ซับซ้อน มีฐานรากของอาคารบ้านเรือน และศูนย์กลางการบริหารราชการ ภาพที่ปรากฏตรงหน้าคือ กบิลพัสสุในอุดมคติ ตามที่พระถังซัมจั๋งได้พรรณนาไว้แทบทุกระเบียดนิ้ว ความอลังการของกำแพงเมืองและผังเมืองที่ซับซ้อนนี้ ได้ข่มรัศมีของปิปราหวาจนมิดรัศมี และจุดชนวนสงครามน้ำลายครั้งใหม่ที่เผ็ดร้อนที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์เอเชียใต้ ฝ่ายอินเดียยืนกรานว่าปิปราหวาคือตัวจริง เพราะมีหลักฐานจารึกชื่อพระพุทธเจ้า และพระบรมสารีริกธาตุเป็นเครื่องยืนยันสิทธิ์ ในขณะที่ฝ่ายเนปาลก็โต้กลับทันควันว่า ติเลาราชกฎตังหากคือของจริง เพราะนี่คือที่ตั้งของพระราชวังและนครหลวงที่มีชีวิต ไม่ใช่แค่ลานวัดหรือสุสาน คำถามโลกแตกจึงเกิดขึ้น กบิลพัสสุที่แท้จริงมีได้เพียงหนึ่งเดียว หรือว่าแท้จริงแล้ว ประวัติศาสตร์กำลังเล่นตลกกับเรา โดยการซ่อนความจริงไว้ในที่ที่เราคาดไม่ถึง
กำแพงเมืองอาจบอกเราว่าที่นี่คือเมือง แต่ไม่ได้บอกว่าเมืองของใคร นักโบราณคดีต่างรู้ซึ้งถึงสัจธรรมข้อนี้ดี อิฐและหินไม่อาจเอื้อนเอ่ยความจริงออกมาได้ สิ่งที่พวกเขาต้องการคือตัวอักษร หลักฐานที่ดิ้นไม่หลุด และแล้วในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบถึงเจ็ดสิบ การรอคอยก็สิ้นสุดลง เมื่อทีมขุดค้นที่ตีลารากฏได้รื้อฟื้นกองดินที่ทับถมกันมานานนับพันปี และพบเข้ากับวัตถุชิ้นเล็กๆจำนวนมากที่ดูไร้ค่าในสายตาคนทั่วไป มันคือก้อนดินเผาขนาดจิ๋วที่ด้านหลังมีรอยเชือกมัด และด้านหน้ามีรอยประทับตรา เมื่อนำก้อนดินเหล่านี้มาปัดฝุ่นและส่องผ่านเลนส์ขยาย ข้อความที่ปรากฏบนตราประทับเหล่านั้นทำให้นักจารึกถึงกับกลั้นหายใจ อักษรพราหมีโบราณระบุคำว่า สักกะราชะปุตตาสะ ซึ่งแปลว่า ของเจ้าชายแห่งศากยะ หรือของโอรสแห่งศากยะ นี่ไม่ใช่ตราประทับของพระสงฆ์หรือชาวบ้านร้านตลาด แต่มันคือตราประทับของชนชั้นปกครอง เป็นเครื่องยืนยันที่มีน้ำหนักมหาศาลว่า ตีเลารากฏไม่ใช่เพียงวัดวาอารามเหมือนที่ปิปราหวา แต่เป็นศูนย์กลางอำนาจรัฐ สถานที่ที่กษัตริย์และเจ้าชายใช้ประทับตราสั่งการบริหารราชการแผ่นดิน จิ๊กซอว์ชิ้นนี้เปลี่ยนภาพลางๆของติเลารากฏให้กลายเป็นภาพที่คมชัดของพระราชวังกบิลพัสสุที่แท้จริง นอกจากตราประทับแล้ว การขุดค้นยังพบเหรียญกษาปณ์โบราณจำนวนมหาศาล เครื่องประดับอัญมณี และของเล่นเด็กที่ทำจากดินเผา ข้าวของเครื่องใช้เหล่านี้สะท้อนถึงชีวิตที่หรูหราและมั่งคั่ง ภายในกำแพงเมืองแห่งนี้เคยมีเสียงหัวเราะของเด็กๆ มีการค้าขาย และมีความรุ่งเรืองสมกับที่เป็นเมืองที่เลี้ยงดูเจ้าชายผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดองค์หนึ่งของโลก หลักฐานที่ติเลารากฏเปรียบเสมือนเสียงกระซิบจากอดีตที่ตะโกนบอกเราว่า ที่นี่แหละคือบ้านของพระพุทธเจ้า แต่ทำไมความจริงถึงดูขัดแย้งกันเอง ฝั่งหนึ่งมีพระบรมสารีริกธาตุ อีกฝั่งหนึ่งมีพระราชวัง ปัญหาอาจไม่ได้อยู่ที่หลักฐาน แต่อยู่ที่กรอบความคิดของเราเอง เรามักติดกับดักของเส้นพรมแดนสมมุติในยุคปัจจุบัน เส้นลวดหนามและเสาหลักเขตประเทศที่แบ่งแยกอินเดียออกจากเนปาล แต่หากย้อนเวลากลับไปเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน เส้นเหล่านี้ไม่มีอยู่จริง ทั้งหมดนี้คือผืนแผ่นดินเดียวกัน คือสักกะชนบท อาณาจักรที่อุดมสมบูรณ์ภายใต้ร่มเงาของเทือกเขาหิมาลัย นักวิชาการรุ่นใหม่จึงเริ่มมองเห็นภาพที่ใหญ่ขึ้น เป็นไปได้ไหมว่า ทั้งติเลารากฏและปิปราหวา ต่างก็คือกบิลพัสสุด้วยกันทั้งคู่